ผมสั่งซื้อดอก SK 6.5 นิ้วมาจาก TikTok เอามาใส่ตู้บลูทูธผมแม่เหล็ก 2 ชั้น ไว้หนา 50 มิล นี่คือสินค้ามาส่งมาถึงแล้วทางร้านส่งมาประมาณ รอสินค้าประมาณ 5 วัน นี่ดอกจริงๆ ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ เห็นเขารีวิวกันว่าดี ผมจะเลยซื้อมาใส่ตู้บลูทูธของผมมั่ง นี่นะ ตัวจริงดอกเป็นแบบนี้เลย สวย ใส แม่เหล็กหนา ดอกแข็งมาก ไว้ใหญ่ เดี๋ยวผมจะใช้ power รถยนต์เป็นขับดอกดอกนี้ไม่ใช้แอมป์จิ๋ว ไม่ใช้แอมป์บลูทูธต่างๆ ผมจะใช้ power รถยนต์ 2,000 วัตต์ อันนี้คือตู้ของผม อันนี้คือลูกยางหนา 15 มิล ผมเอามาตัดเป็นแผ่นเพจ เพราะแผ่นเพจหาซื้อไม่ได้ ผมจะเอาปรีรถยนต์ใส่เข้าไปในบนนี้แทนแผ่นเพจบลูทูธทั่วไป เดี๋ยวผมจะตัดลูกยางอันนี้มาใส่ปรี ใส่เสร็จแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ปรีรถยนต์ 7 แบน 777 ยอดนิยม ที่เขากำลังนิยมอยู่ตอนนี้ นิยมมานานแล้ว นี่คือข้างหลังใส่แล้วเป็นอย่างนี้ครับ เบ็ดเสร็จ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง ก้าวหน้าไปยังไง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูใหม่นะ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตาม ฝากดูตอนต่อไปด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ